สวัสดีครับ มีคนยังถามไม่จบนะครับประเด็นที่ศาลฎีกานะครับ ท่านรับพิจารณาไต่สวนคดีชั้นสิบสี่ของ อดีตนายกทักษิณนะครับนะ มีคนมาถามว่าก็ในเมื่อศาล มีมี เชิญนะครับนะเชิญผู้ ผู้ ผู้บัญชาการเรือนจำนะครับนะอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็ผอ.โรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่งทั้งสามท่านนะส่วนใหญ่ท่านก็ผ่านกระบวนการที่ให้ข้อมูลมาผ่านแล้วก็เป็นคุณกับ อดีตนายกทักษิณถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็น่าจะเข้าทางอดีตนายกทักษิณถูกไหมครับนะแต่ผมบอกอ่ะตรงนี้ไม่ใช่ครับ keyword นะครับหรือ ใจความสำคัญของที่ศาลท่านจะพิจารณานะครับก็อยู่ตรงคำว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับป่วยจริงหรือเปล่าป่วยร้ายแรงจริงหรือเปล่าป่วยเป็นเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยจริงหรือเปล่านะครับถ้าคุณทักษิณป่วยเป็นเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยจริงนะครับนะหมอที่ที่อยู่ อยู่ในโรงพยาบาลนั้นนะครับคุณทักษิณรอดแน่ๆนะครับไม่ต้องห่วงเลยไม่ว่าใครจะเป็นคนให้การต่างๆนะครับนะอยู่ที่ข้อเท็จจริงถ้าเขาจริงป่วยจริงนะครับคุณทักษิณรอดและคดีนี้ก็จะเป็นคดีที่ทำให้คุณทักษิณขาวแล้วก็หลุดไปสักทีหนึ่งจบไปสักทีเลยนะครับเนาะเป็นการปิดคดีแบบจบแบบสวยๆนะครับนะแต่ถ้าว่าคุณทักษิณนะครับมิได้ป่วยจริงไม่ได้เป็นเส้นเอ็นป่วยยุ่ยจริงนะครับนะ คุณทักษิณนะครับก็คงจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในกระบวนการการรับโทษนะครับนะอาจจะติดคุกที่เรือนจำหรือติดคุกที่บ้านหรืออะไรก็ว่าไปตามกระบวนการใหม่แน่ๆนะครับเนาะแต่มันไม่ได้เพียงเท่านั้นนะครับคดีนี้ถ้าเป็นคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงเนี่ยมันจะเลยไปถึง นายก อุ้งอิงด้วยนะครับนะเพราะว่านายกอุ้งอิงนะครับซึ่งเป็นบุตรสาวถูกไหมครับแล้วก็เป็นคนที่ได้ไปเยี่ยมนะครับนะเห็นอาการคุณทักษิณตลอดเวลาถูกไหมครับไปเยี่ยมทุกครั้งก็ได้เห็นถูกไหมครับนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณอุ้งอิงนะครับนะก็จะต้องถ้าไม่ป่วยจริงคุณอุ้งอิงก็ต้องโดนข้อหาในการที่ว่า ปกปิดข้อเท็จจริงนะครับนะ เพื่อประโยชน์ต่อครอบครัวถูกไหมครับนะซึ่งก็จะเป็น มีโอกาสที่จะโดนคดีเรื่องของจริยธรรมนะครับนะ เพราะเป็นนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับแล้วก็ปกปิดข้อเท็จจริงเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อครอบครัวนะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็จะโดนคดีนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคดี ชั้นสิบสี่นะครับมันจึงยังมีมหากาพย์นะครับรอลุ้นระทึกนะครับ จนถึงวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับผมเชื่อนะครับว่า จนถึงวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับนะ คนที่อยู่ฝั่งของคุณทักษิณนะครับคงนอนไม่หลับตอนนี้นะครับไม่ต้องอะไรมากนะครับถ้าท่านอยากจะจับตาหรือติดตามท่านจับตาติดตามนะครับ ท่านสามคนนะครับนะว่าเขาจะให้การอย่างไรแล้วเขาจะหาหลักฐาน ข้อเท็จจริงตัวไหนนะครับว่าที่คุณทักษิณป่วยจริงหรือไม่จริงเช่นนะครับ ผู้บัญชาการเรือนจำนะรู้จริงไหมว่าคุณทักษิณป่วยจริงที่ส่งไปนะครับสองนะครับท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์รู้จริงไหมว่าป่วยเส้นเอ็นจริงไหมถึงอนุญาตให้ไปอยู่โรงพยาบาลและที่โรงพยาบาลนั้นนะครับนะ มีข้อมูลใดๆที่ที่ที่ บอกว่าคุณทักษิณป่วยจริงเช่นมีมีอะไรประกอบนะครับซึ่งครั้งนี้นะครับศาลท่านก็จะไต่สวนละเอียดนะครับนะเพราะฉะนั้นผมต้องบอกคดีนี้นะครับนะจึงเป็นคดีที่ยังจะต้องอยู่ใน การ ความระทึกใจนะครับของคนที่อยู่ฝั่ง รัฐบาลและก็กองเชียร์คุณทักษิณและก็พรรคเพื่อไทยนะครับนะอันนี้แน่นอนนะครับนะเพราะว่ามันกระทบไปจนถึงท่านนายกอุ๊งอิ๊งด้วยนะครับเพราะว่ามันมันเพราะท่านเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในร่วมกระบวนการท่านเห็นนะครับว่าคุณทักษิณป่วยหรือไม่ป่วยนะครับนะอันนี้ก็จะมามาบอกคนว่าหลายๆคนก็คิดว่าคดีนี้ก็คงจะเข้าทางนายกทักษิณนะผมบอกว่าคดีนี้ไม่ใช่ครับข้อเท็จจริงเท่านั้นนะครับนะว่าคุณทักษิณป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงเท่านั้นจะเป็นตัวชี้ชะตานะครับของคดีนี้ครับ